ต้องรถไปกินน้ำไปบกบอกแล้ว จำใจ
ตัวกระจังในกล้องนี่
ขึ้นแบบแบบ ก็ดีนะออกมาเรา นี่มงไง
โอ้ไม่รู้ท้ายกองไก่ <laughs> รุดไป ไม่รู้ท้ายกองไก่เขาไม่ตั้ง
นี่เหรอวิ่งมาเลยอ่ะ เขาก็วิ่ง เต็มเต็มเต็มลำอ่ะ เต็มกราฟอ่ะ
บุษบาคิว
บุษบาคิว คันที่ใช้แอเกียเอ็กคลอส นาโน
ไอเกียร์ท็อปจะได้เคมิก
ลอกแอเกียสไปรัล
เหมือนกัน
สายพีเรวอลูชั่น
ดับเบิลยู เอ็กซ์ เบเกตญี่ปุ่น
โอ้เธอ ขมปีด ขมปีด ฮ่า ไหนหนอไม่ตก โอ้โหแล้วให้เปียกเอานี่ โอ้ย โอ้โห โอ้ยตัวเดียวมันเริ่มเลยครับ
ไม่โลอ่ะ
โอ้ยคอยแน่
ดันดูดัน ปิดบ้าคิว
โอเธอ กุปี Yes
ว้างเร็ว
จ้าอายา อายารังคา
นี่งัดปลาปลือนะ
แน่ แน่
Yes
โอ้โหเกลือ
ใหญ่น่ะ
โลเลยอ่ะ โอ้ยน้องเป็นตะคริวเลยกู อาย
เป็นขั้นดำวะ
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
Yes
แหม เนี่ย โอ้ เสียงดังฟังชัดเลยเดี๋ยวดังต้อม
ไอ้เชี่ย ยางบุษบาคิว งัดมาโหดๆกับชุดนี้เลยครับ คันแอร์เกียร์ X Cross Nano ลอกแอร์เกียร์สไปรัลสาย P Revolution by บี พี โอ ชื่อนี้รับรองว่า สุดยอด คมปี Yes โอ้ อากินแบบนั้นเหรอ
ไม่รู้
ไหนบ้วนอ่ะ
บอกแล้ว บุษบาคิวมันสุดๆ
โอ้ยเต็มคำไปเลยบุษบาคิวกับหมายปลาช่อนนานะครับนาน้ำท่วม ตีเรื่องตีไกลครับเอเกสไปรัลคันเอเกท็อปสเน็กเฮดมิกสาย เอ เค ดับเบิลยู เอ็กซ์ เบรด โหลั่นดูดันคมปิดช่อนนาน้ำท่วม สุดยอด
เลยไปเลยไปกับไอ้ตุ๊ด โอ้ยถูกรับแต่ได้เลยใช่ไหม ไอ้ตรงที่อะไรนะไอ้ตรงที่อะไรนะ ไอ้นะตรงที่อะไรนะ รับไปครับรับไปครับ รับไปครับ ไปไว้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 ใจแล้วค่ะ ไปเลยไปคิดนะ โอ้ย ก็ถ้วยมือ เต็มคอเลย ก้มคอเลยเรียกว่า
บุษบาคิว โอ้ยเต็มคอเต็มปากเต็มคำ บุษบาคิวครับ ตีด้วยตีไกเอเกสไปรัลคันเอเกท็อปสเน็กเฮดมิกไซเอเค ดับเบิลยู เอ็กซ์ เบรด ใหญ่ ลั่นดูดันคมเป็ด
คมคอ
คมคอ
คุมเลย
ไม่ไม่
มาแล้วครับมาแล้ว โอระนอนางเอ๋ย เฮ้ยเฮ้ย ว่าอะไรมันมีพลังงานบางอย่าง เออ เก็บมาหนึ่งแต้มอุ้ย เพิ่มดีกว่าอืม เก็บมาหนึ่งแต้ม ไหนวะ กับเหยื่อ บุษบาคิว งัดโหกับชุดนี้เลยครับ กันแอร์เกียร์ X-Cross Nano ลอกแอร์เกียร์ Spiral สาย P Revolution by บี พี โอ ชื่อนี้รับประกันว่า สุดยอด โอเธอ กุปี พส โอ้ยซอ ใช้บุษบามักจะเจอแต่ของใหญ่อะครับ โอ้โหช่อนยักษ์ นาน้ำท่วม แค่ล่างเลย วับ โอ้โห อ้วนตับเลยอะ เบ่งเลยอะ ปลาช่อนยักษ์ นาน้ำท่วมบุษบาคิว ตีลื่นตีไกลครับไอเกียร์สไปรัลคันไอเกียร์ท็อปเซเน็กเฮดมิกสายไอเกียร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ Blade ครับผม โหเหนียวจริงๆสายตัวนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ ลั่นดูดันกลมปิด เจอ
ก่อนหน้านี้นะครับรอกได้ทำการหล่นน้ำนะครับ จากเหตุการณ์นี้
รถแม่
เราวัดปลาไม่ได้นะครับเพราะพีสปูลไม่เด้ง ทำให้ตัวรอกมีปัญหานะครับขาดจังหวะไปนิดหนึ่ง
พี่ตะปูน
ทำให้ปลาตัวนี้มุดหญ้านะครับก็พลาดโอกาสไป
กัดโดนเลยไหม
สิ่งยังไงพี่ตะปูนไม่ขึ้น
ติดตามชมกันต่อครับ
เดินไม่เดิน
น้ำขี้แม่ขี้ใครขี้แต่ละมันตาตอง ขี้เราปองปอง
ไอ้นี่ก็มันจอบช่วยโอกาสจริงเหมือนปืนดีวะมันจอบจริงข้างทางหลังมันเป็นคือวะ กูลงน้ำที่กูคือกูต้องเสียตัวทุกที่อ่ะ
อือหือ กัดแบบนี้ก็ไม่รอดสิครับอุ้ย ปลาช่อนนาช่วงนี้ดุเดือด วับ บุษบาคิวเต็มปากไปเลย ตีลื่นตีไกลครับผมเอเกียสไปรัลงัดโหดๆด้วยเอเกียท็อปสเน็กเฮดมิกสายเอเกีย ดับเบิลยู เอ็กซ์ เบลดเกรดญี่ปุ่นโอ้โหเหนียววัดไม่ต้องกลัว บุษบาคิวลั่นดุดันคมปรีด เพลิน ใช้บุษบาคิวแล้วมันเพลิน เสียงลั่นลั่น ยิ่งปั่นยิ่งมัน ไม่มีปลาก็ปั่นไปเลยแต่มีปลาก็ค่อยๆปั่นเดี๋ยวมันก็กัด ตอนนี้มันกัดแล้วคัน
ทับเราอะ กบยางบุษบาคิว วัดมาหัวกับชุดนี้เลยครับ คันแอเกีย X-Cross Nano โลกแอเกียสไปรัลสายพี Revolution by บี พี โอ รับรองว่า สุดยอด เอาลุด เออ โอ้เธอ คอมพิว
ตาตามเหมือน ตีตีนเลย
ตามมาดีนะ เสียงลั่นๆนะ ชอบมันตาม วุ้งวิ่งวุ้งวิ่งอะไรอะตัวอะไร ตามอย่างนี้ก็ไม่เหลือสิครับ โอ้ยปลาช่อนนะน้ำท่วมอีกแล้วบุษบาคิว ตีอื่นตีไกลครับเอเกียสไปรัลคันเอเกียท็อปเซนเฮดมิกสายเอเกีย ดับเบิลยู เอ็กซ์ เบลด โหเหนียวจริงๆตัวนี้เกรดเทพญี่ปุ่นเลยนะครับ โอ้ยลั่นดูดันคมปีด หมายเดียวเลยครับ โอ้ย ครอบครองครับไม้เดียวเลย โอ้โหดูดิ บุษบาคิว ตีลึกตีไกลครับไอเกียสไปรัลคันไอเกียท็อปเซนเฮดมิกไอเกีย ดับเบิลยู เอ็กซ์ เบสสาย พี อี นะครับ โอ้ วนตับเลย รันดูดันกลมปิด
เมียว
น้องเมียวเมียวเดี๋ยวก็มา
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
ทำไม
เอาไหมเอาไหม
พี่ยอดกินลูกปลา อ่าหน่อยเออ กบยางบุษบาคิวงัดมาหัวกับชุดนี้เลยครับคัน แอร์เกียร์ X Cross Nano ลอกแอร์เกียร์สไปรัลสาย P Revolution by บี บี โอ สุดยอดครับผม กลมปีด
ถ่ายรูปไป
มีร่องตัวเลยนะ
ไม่จริงเหรอ
แพนยืนหัวด้วย
เสียงแบบนั้นนะ
ลำกอไง
หรือว่ามันเล่นแบบเสียงเกิก
หน้าวายอยู่
มันเริ่มหนกหนกขึ้นทองอะ
เอา
ก็ไรพลัน ตาลายมือสั่น หรือชู
คุยว่าตายกับแฮดนี่
มาเดี๋ยวเลย ไปไหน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 
ไอ้ยา ลังกา
โอ้ยหมายเดียวเลย ให้ไปตั้นยังไง ไอ้ยัด
นั่น
ตั้น
อืม
อืม หมายเดียวจริงๆ ว่าเลยครับเสียงลั่นๆแบบนี้ โธ่ เติมไหม ไม่ทันเลยครับ มาเลย โอ้โห
สบาคิว
ดูใส่ ได้อยู่
คิวที่เท่าไหร่
ที่เรื่องตีไกกับไอเกียสไปรัลคันไอเกียท็อปซินเคทมิกสาย พี อี ไอ เค ดับเบิลยู เอ็กซ์ เบรด ฝากไว้ด้วยนะครับลั่นดุดัน คอมปีดสบาคิว
ที่เท่าไหร่